โอเคนะครับผมก็อยู่ผม Deknos นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาแจก มาโครทริคใหม่นะครับผมก็ จะมาสอนทำนะครับ ว่าทำยังไงนะครับผมมาโครทริคใหม่เป็นไงนะครับ อย่างนี้นะครับ ติดร้อยอ่ะโอ้ยเฮีย ติดบ้างไม่ติดบ้าง มาโครทริคใหม่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมไป สอนวิธีการทำเลยอ่ะ วิธีการเล่นนะครับก็ กด S แล้วก็ เนี่ยให้มันหันหัวออกมานิดนึงอ่ะแล้วก็แบบ กดมาโครได้เลย ติดร้อย จัดไปน้อง เดี๋ยวพี่สอนตั้ง โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนสอนเลย ตั้งมาโครนะโอเคนะครับผมก็นี่นะครับ ตั้งตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครทำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวพี่สอนเลยน้องอ่ะ พี่สอนเลยครับก็ กด create macro ได้เลย แล้วก็ตั้งชื่อที่อะไรก็ได้เอาไป ก็กด record คลิกซ้าย S คลิกขวา คลิกซ้าย space bar แล้วก็ stop ไป ก็ สลับแค่นั้น แค่ตัวเดียว ก็กด delay ได้เลย delay ก็ ปรับแค่นี้เป็น1นะครับ ที่เหลือเป็น10ได้หมดเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยถูกปะวะ ถูกเลย ถูก ปรับเป็น10ปรับ เป็น10หมดเลยนะครับ ปรับเป็น10ให้หมดเลย นี่ครับ ได้แล้วครับ แค่นี้เลยครับ เสร็จแล้ว ถ้าเกิด ใครอยากให้ผมสอนทริคอะไรอีก สอนมาโครอะไรอีกก็ เม้นมานะครับ เดี๋ยวพี่แจกเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามพี่ด้วยน้อง เจอกันน้อง